มันไม่งงก็บ่ค่อยถือกันได้
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เออดีแล้วมัน
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับเจนิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านเจนิดของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมฝันดีครับฝันดีครับได้เลข3ตัวงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับนี่
สั่ง ดู
ถูกจนได้สร้างบ้านครับท่านผู้ชมเนาะอู้สุดยอดครับงวดนี้สิให้รวยว่าซั่นครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพามาถามเจนิดของเฮาครับนั่งทาอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับไปรับชมรับฟังกันสวัสดีครับเจนิดสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจนิสสวัสดีค่ะ
ครับผมมาติดตามตัวเลขกับเจนิดครับท่านผู้ชมเนาะมานำหาหอดบ้านพี่ละครับ
สวัสดีค่ะ
FC มีแนวทางเด็ดๆครับงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับเว้าสู่ฟังนะครับเจนิด
อืม ฝันอยู่ฝันมาได้เก็บเห็ด
ฝันได้เก็บเห็ด
เออเก็บเห็ดปวก
ว่าโถเห็ดปวกเห็ดปวกครับเก็บเห็ดปวกได้หลายบ่ครับ
อืม ได้หลายอยู่
ครับผม
อืม
ไปเก็บกับผู้ใดล่ะครับเจ
ไปผู้เดียวไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว เข้าป่าหาเห็ดครับ
อืมเก็บเห็ด
จังไดอีกครับบัดนี้
ก็เก็บใส่ตะกร้ามาแกงนี่ล่ะธรรมดานี่ล่ะ
เก็บใส่กะตะกร้ามาแกง
เต็ม ตะกร้าเลย
เต็มตะกร้าเลย
อืม
ได้กินนำบ่ล่ะครับ
ไปกิน
โอ้มีโชคได้นี่ครับ
อืม
ฝันดีได้ครับนี่คันถามว่าได้กินสิ่งของเนาะครับเนาะเจ้เนาะ
ฝันดีอยู่ จ้ะ
ครับผม จังไดอีกครับบาดนี้
ก็สิมาอยู่ดอก71
71บ่ครับ
71
จังไดจังว่า71ครับ
มักเนาะเลขมันมักเลยเก็บเห็ดเออ71
โอ้มันมัก เห็ดเจ็ดบ่ครับ
อืม7มันก็เป็นตั้งตะโกตะกี้ก็สิหนึ่งตัวเนาะอื้ม
โอ แปลเอาแนวนี้เนาะครับเนาะเห็ดปวกครับ FC ได้กินเห็ดปวกครับ
แปล เห็ดปวก อืม
ถือว่ามีโชคแล้วอายุจักปีครับเจ้
อายุ47อ่ะ
อายุ47ปีครับเจนิดของเฮาครับมาถ้า FC มักตัวเลขอายุครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
เป็นผู้ที่ฝันแม่นได้ครับปู่พญานาคเป็นจังไดครับเข้าพรรษาแล้วนี่ เข้าพรรษาแล้วเพิ่นมาหาบอกเลขบ่ครับ
บ่ท่านมาหา
บ่มาหาเลย
บ่
ครับครับครับ เอาบ่มาหาก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเก็บเห็ดครับ7117กลับกันนำครับอายุก็47ปี
อืม
ครับ FC แต่ที่สำคัญนี่3ตัวยังบ่ทันได้อยู่
ยัง
ตัวไหนครับเอาปล่อยให้ FC เบิ่งครับ คันถามมัน3ตัวนี่เจนิดว่าตัวไหนสิมา
571นั่นแหละ
571
571
มือก็หานิ้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มือหานิ้ว เก็บเห็ด จับเห็ดนี่7 571ครับสวยงามครับเป็นตัวเลขสวยงามอีกแล้วของเจของเฮาพุ่นถือจนซาได้สร้างบ้านหลังบักใหญ่เลยล่ะครับพุ่นน่ะ
จั่งซ่าน่ะ
จนซาเนาะครับเนาะเจเนาะ
จ้าจ้ะ
ซาเบิดบ้านเลย
ถูกอยู่เรื่อยแฟนก็ถูกอยู่
แฟนก็ถือ
จ้ะ
ครับผมงวดนี้แฟนเพิ่นได้เลขตัวไหนครับมาฝาก
เพิ่นบ่ค่อยบอกหรอก
บ่บอกเลยบ่ครับนี่
เออเลขไผเลขมันเพิ่นว่า
ห่วย เลขไผเลขมัน
อืม
แต่กับระหว่างของเจนิดต้องเฮานี่กับแฟนนี่ไผเข้าดูกว่ากันครับ
จ้ะ ก็พอๆกันน่ะดวงสมพงษ์กัน
เขาพอปานกันนี่ล่ะ
จ้ะเลขก็ตัวเดียวกันส่วนมากสิมักเลขตัวเดียวกันตลอด
โอ้มักเลขตัวเดียวกันครับทีมงานจดตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง
อืม จ้ะ
ถูกมาตลอด ครับผมท่านผู้ชมเอาแนวทางดีๆเด็ดๆขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ
ครับผมมีหยังอีกครับเจ้
มีแค่นี้ล่ะ
มีซ้ำนี่
จ้ะ
ครับผมขอบคุณที่ไลฟ์ครับสวัสดีคร
จ้า สวัสัดีค่ะค่ะ
บ ครับผมนี่บ้านของเจเฮาว่างาน3113ก็ออกบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ อันออกหมู่ 13ครับผม
หมู่13
ครับผมบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชม อ่ะมาเบิ่งตัวเลขกันครับ นี่เจ้าแม่นางกวักกวักเงินกวักทองครับ FC เนาะตัวเลขของเจนิดครับ ถือจนซาเบิดบ้านว่าซั่นครับทั้งบ้านเนาะครับ FC ยังกว่าครับเจ
บ้าน ถือข้างๆเบิดบ้านเนาะ
ถือซาเบิดบ้านเลย
ในเฮียนหลังนี่ก็ถือเลขกันล่ะ
ฮะ
ในเฮียนหลังนี่ก็ถือเลขมาน่ะ
เฮือนหลังนี้ก็ถือเลขเลย
จ้ะ
สุดยอดสุดยอดครับ FC อุ้ยหลังบักใหญ่เลย เบิดหลายล้านแน่นอนเจเนาะ ครับผม ถือจนได้เฮ็ดเฮือนพุ่นกล้องวงจรมีอ้อม ติดไว้อ้อมเลยเด้อเจของเฮานี่ครับผมตัวเลขของเจครับ FC เนาะเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับนี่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  นี่เจนิดครับผม7171ครับ FC อายุ47ปีครับคันถามเป็นเลข3ตัวให้ซื้อ571 571ครับงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับเจของเฮาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ